นี่พี่น้อง นี่ถ้ามากินนำกันค่ะถ้ามากินนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ Nookao อินเตอร์มาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้หนูขาวกะพาพี่น้องมาเข้าครัวค่ะ คืออยากกินหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดบ้านเนาะคืออยากกินหมกหน่อไม้ค่ะแต่ว่ากะบ่มีใบตองค่ะพี่น้องหนูขาวกะ หมกใส่หม้อเอาค่ะพี่น้อง ค่ะเฮ็ดได้คือกันค่ะหมกใส่หม้อค่ะพี่น้องผลนางเอกของเรื่องของเฮา อยู่ข้างหลังหนูขาวค่ะเฮาไปเมืองวัตถุดิบของหนูขาวเลยค่ะพี่น้องไปเลยค่ะ ค่ะพี่น้องนี่ก็คือนางเอกของเรื่องของเฮาค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะอันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะวัตถุดิบของเฮาค่ะ นี่หน่อไม้ค่ะพี่น้องหน่อไม้หนูขาวกะเซียนเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องต้มเพิ่นจืดแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูแผ่นค่ะพี่น้องหนูขาวใส่หมูสามชั้นเนาะพี่น้อง พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ จะใส่ เนื้อติดมันเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับหนูขาวมักมันค่ะ ค่ะมักมันเนาะค่ะหนูขาวหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวเบื่อค่ะพี่น้องข้าวเบื่อข้าวเหนียว ข้าวสารข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้เนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็พอหลังจากมันอ่อนแล้วเฮาก็เอามาตำค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นหนูขาวก็จะเอาไปแช่น้ำไว้ค่ะพี่น้องละลายน้ำไว้เนาะเวลา เฮาไป ใส่หมกหน่อไม้เฮาก็จะ บ่ได้เป็นก้อนค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระซ้ายค่ะพี่น้องกระซ้ายหนูขาวแช่แข็งค่ะพี่น้อง ตำพ่อสำเร็จสำเนืองเนาะกระโปกกระเปค่ะสำหรับหนูขาวค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ค่ะพี่น้องตะไคร้แล้วก็ ตำบักพริกเนาะพี่น้องเนาะหนูขาวก็ตำเรียบร้อยแล้วค่ะบักพริกเนาะ ค่ะบ่ได้กับผงนัวค่ะพี่น้องผงนัวนางเอก สุดยอดเลยพี่น้อง ผงนัวค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำต้มปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะน้ำต้มปลาร้าแล้วก็ น้ำปลาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางของเฮาค่ะ หมกหน่อไม้เนาะใส่น้ำยานางหนูขาวหมกลาวๆค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หมกกะทิบ่ได้ใส่กะทิเนาะหนูขาวมักอาหารลาวๆค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเพิ่มเติมค่ะพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าเฮ็ดอีหยัง ก็เฮ็ดมันปูเหลืองบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องพอดี น้องอยู่นี่เพิ่นเอามาให้เนาะหนูขาวก็เลยว่าจะ เอาใส่พร้อมค่ะพี่น้อง เพื่อกลมกล่อมเพื่อ จะได้แซ่บนัวใส่กันเนาะอันนี้ สูตรของหนูขาวเองเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะเดี๋ยวเฮาถาไปเมืองน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะวิธีการทำหมกหม้อของหนูขาวค่ะโดยบ่ใส่ใบตองค่ะพี่น้องถ้าไปเมืองน้ำกันค่ะ พี่น้องนี่เฮากะมาเมืองผักของเฮาค่ะพี่น้อง เนาะ อันนี้ก็คือโหระพาค่ะพี่น้องบ่มีผักอีตูค่ะหนูขาวก็เลยได้ใส่โหระพาค่ะพี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะประมาณ2 ยูโรได้ค่ะพี่น้องต้นนี้เนาะกระถางนี้ค่ะพี่น้องกระถางเพิ่นก็ใช้ประโยชน์ได้นำค่ะพี่น้องหนูขาวก็ว่าจะ ปลูกต้นใบกวักมรกตให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองกันค่ะพี่น้อง ท่านได้มีเวลาค่ะเพราะว่าคุณครูเพิ่นก็บ่มีแฮงค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมค่ะพี่น้อง Nookao ก็ใส่ต้นหอมพร้อมค่ะพี่น้องเพื่อ ความหอมเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวจังใด Nookao ก็ขออนุญาตไปล้างผักแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกเนาะ Nookao ก็จะพาพี่น้อง มาลวนหมูค่ะพี่น้องลวนหมูเนาะเฮาลวนหมูเอามันก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ เฮาลวนหมูก่อนเนาะ Nookao ก็จะเฮ็ดตอนใหญ่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเวลาเฮากินเราหาตอนหมูบ่เห็นค่ะ พี่น้องมาช่องของ Nookao ก็จะเป็นอาหารลาวๆสักนิดนึงเด้อพี่น้องเพราะว่า Nookao บ่ค่อยมักอาหาร ไทยนะคะพี่น้อง Nookao มักอาหารลาวเนาะ ค่ะ เฮาลวนเพิ่นค่ะพี่น้อง บ่มีใบตองค่ะพี่น้อง Nookao ก็เลยหมกใส่ หม้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ลวนเอาน้ำมันเพิ่นก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่สูตรของ Nookao ค่ะพี่น้อง พริกโดดก็บ่มีก็ยังว่าเสียดายค่ะมีพริกโดดก็คือจะดีค่ะพี่น้อง ค่ะ Nookao ใส่หมูแผ่นค่ะพี่น้อง รวนให้เพิ่นออกมันเนาะแล้วเราก็จังเริ่มใส่หน่อไม้แล้วก็น้ำยานางค่ะพี่น้อง ใกล้ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องหมูเฮา รวนเอามันออกค่ะ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็จะมักเนื้อติดมันเนาะพี่น้องเนาะส่วน Nookao มักสามชั้นค่ะพี่น้องสำหรับ หมกหน่อไม้ค่ะ บางเที่ยเฮาก็ ถ้าบ่ได้ใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะใส่ไก่ก็ได้ค่ะโครงไก่ค่ะพี่น้อง หรือเนื้อไก่ก็ได้ค่ะแล้วแต่มักเนาะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาแค่รวน เอามันเพิ่นออกซื่อๆค่ะพี่น้อง ค่ะหลังจากนั้น Nookao ก็ จะใส่หน่อไม้ละค่ะพี่น้อง Nookao ใส่หน่อไม้แล้วค่ะ หน่อไม้นี่ Nookao ก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดหม้อใหญ่จักหน่อยเนาะ Nookao ว่าจะ ปันหมู่พร้อมค่ะพี่น้อง ว่าจะบอกหมู่เพิ่นมาเอาค่ะ ใส่น้ำยานางเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่อีก หมกหม้อเฮาค่ะพี่น้องหมกหม้อ มันเพิ่นก็จะออกค่ะพี่น้องเห็นบ่ ค่ะ ส่วนหมกหน่อไม้ของหนูขาวหนูขาวมัก กระซ้ายค่ะพี่น้องหนูขาวจะเน้นกระซ้ายค่ะ กระซ้ายกะบ่ตำให้ละเอียดค่ะพี่น้องหนูขาวกะจะเฮ็ดกระโปกเปียกๆค่ะพี่น้อง ก็จะเว้าลาวภาษาลาวนิดนึงนะพี่น้องบ่นิดนึงล่ะหลายเลยล่ะพี่น้อง หนูขาวเว้าไทยบ่ค่อยคล่องค่ะก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่เข้ามาเมืองแล้วก็ ฟังบ่ค่อยฮู้เรื่องเนาะเวลาหนูขาวเว้าค่ะหนูขาวก็กลับขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่น่ากินบ่พี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะใส่ นี่เลยค่ะ นี่พี่น้อง กระซ้ายค่ะพี่น้องที่เฮาตำไว้แล้วค่ะตำกระปุกกระปิกไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะพี่น้องแล้วก็จะเป็นพริกค่ะ เฮาใส่นำกันเลยค่ะพี่น้อง บ่มีใบตองค่ะพี่น้อง ใบตองบ่มีเฮาก็ สามารถหมกใส่หม้อได้ค่ะพี่น้อง จะเน้นข้าวเบื่อจักหน่อยเด้อพี่น้องต้องใส่ข้าวเบื่อหลายๆค่ะ เสียดายเนาะพี่น้องบ่มีพริกโดดพี่น้องท่านใดที่มีพริกโดดพระอีตู กะ เอามาฝากให้หนูขาวในเด้อพี่น้องเด้ออยู่ประเทศฟินแลนด์บ่มีค่ะ พริกกะ ตำส้มกินวัง 2-3 มื้อนึงก็เบิดแล้วพี่น้องพริกดิบ เหลือแต่พริกแห้งค่ะพริกโดดเฮาก็เลยบ่มีค่ะธรรมดาแล้วหมกหน่อไม้เนาะพี่น้องขาดบ่ได้เลยคือพริกโดดค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาแห้งบ่มีเนาะ ค่ะ ค่ะระหว่างเฮารอหนูขาวกา อันนี้คือข้าวเบื่อเฮาค่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อหนูขาวกา ละลายใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วค่ะเวลา จังใดเวลา เดือดแล้วเฮาก็จะเอาข้าวเบื่อใส่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะบ่ได้เป็นก้อนค่ะนี่คือสูตรของหนูขาวค่ะหนูขาวจะละลายใส่น้ำไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็ปิดฝาเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง แป๊บนึงค่ะ นี่พี่น้อง ต่อไปเฮาก็จะใส่ผงนัวใส่ ปลาแดกปลาร้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นเดือดได้เต็มที่แล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องใส่ผงนัวก่อนค่ะ ตามใจชอบค่ะพี่น้องอุ้ยหอมหอมกระซ้ายพี่น้องหอมกระซ้าย นี่ นัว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  รอบนี้บ่ต้องไปให้คุณครูเปิดให้ค่ะพี่น้องปลาแดก หนูขาวเปิดเองได้ค่ะ หนูขาวขอใส่เบิดเด้อพี่น้อง หอมพี่น้องหอม น้ำปลาหนูขาวท่านได้ใส่เด้อพี่น้องเพราะว่า หนูขาวมักให้นัวปลาแดกค่ะถ้าจังใด รอบสุดท้ายเราจังใส่ค่ะพี่น้องน้ำปลาสำหรับน้ำปลาเนาะ บ่มีใบตองก็ทำได้ค่ะพี่น้องบ่มีใบตองหนูขาวก็จะหมกใส่หม้อค่ะ ก็จะเฮ็ดหมกหม้อใหญ่จักนิดนึงนะพี่น้องเนาะ แจกให้พี่น้องชาว YouTube พร้อมค่ะ แต่เองมากินน้ำกันเด้อนาลมีน้องพาวพี่หมี ดอกกา เยเจสาวเนาะ ไอทิดเกียรติค่ะพี่น้องไอทิดเกียรติพี่ใต้ของหนูขาวค่ะ ทิดเกียรติผ้ามวลค่ะพี่น้อง ค่ะมากินน้ำกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อพี่นิตยาพร้อมค่ะพี่จ๋าหมู่นั่นล่ะ ค่ะมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องอิมพร้อมน้องเช้ากล้วยพร้อม แม่มองขี้พร้อม เอิ่นกันมาเบิดเลยพี่น้อง หนูขาวกาจะเฮ็ดหม้อใหญ่ๆให้พี่น้องมากินน้ำกันค่ะ หอมปลาแดกพี่น้องเอ้ย หนูขาวขอชิมจักหน่อยกัน มื้อนี้คุณครูเพิ่นเป็นหวัดค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้กินน้ำปลาแดกของหนูขาวดอก <laughs> เพิ่นเป็นหวัดค่ะ ขอชิมกันนะ น้องได้ละโปะ นี่แซ่บเลย แซ่บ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  โอ้ยบ่ผิดหวังพี่น้องบ่ผิดหวัง ถ้าได้ใส่ข้าวเบื่อได้นี่ถ้าใส่ข้าวเบื่อก็จะเหนียวอุ้ยตุ้ยไปนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้คุณครูบ่ได้กินดอกพี่น้อง เพิ่นเป็นหวัดพี่น้อง บ่ได้ไปสอนหนังสือดอกมื้อนี้เพิ่นบ่มีแฮงเพิ่น กะ ก่อนหน้านั้นหนูขาวกะผัดข้าวให้กินค่ะพี่น้องผัดใส่น้ำมันหน่อยๆค่ะผัดใส่ปลาแซลมอนให้เพิ่นค่ะพี่น้อง กินเบิดจานเลย ให้กินนั่นแนวอยู่ท้องจักหน่อยพี่น้อง อาหารไทยเฮาเนาะข้าวผัดผัดข้าวให้กินค่ะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงค่ะ พี่น้อง ต่อไป Nookao ก็จะใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย คุณครูเพิ่นก็จะล้างมือเบิดมือเลยพี่น้อง ตั้งแต่บ่มีแฮงมาล้างมือเบิดมือเลยพี่น้อง มึงมันบ่พี่น้อง ถ้าได้ใส่ข้าวเบื่อได้นี่ พี่น้องถ้าเฮาใส่ข้าวเบื่อแล้วเด้อพี่น้อง คนตลอดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิก้น ไหม้เนาะ เดี๋ยวก้นหม้อเฮาสิไหม้ค่ะพี่น้องเดี๋ยว เฮาใส่กันเลยค่ะ หนูขาวเน้นข้าวเบื่อค่ะพี่น้องมักข้าวเบื่อค่ะ นี่ ต่อไปเฮาก็จะได้คนค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮา ปรุงเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะรสชาติโอเคแล้วเฮาก็ นี่ค่ะใส่ข้าวเบื่อค่ะพี่น้อง ใส่เลยค่ะ สูตรหนูขาวจะละลายใส่น้ำค่ะพี่น้องเพราะว่า เต็มหม้อเลยพี่น้องเริ่มเหนียวแล้ว หนูขาวก็จะตำให้ละเอียดจักหน่อยค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาตำเป็นเม็ดหลายเดี๋ยวเพิ่นนานสุกแล้วจะเฮ็ดให้ หม้อไหม้เนาะ อาหารลาวๆค่ะพี่น้องอาหารพื้นบ้านเฮาค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ บ่มีใบตองเฮากะ ทำเป็นหมกหม้อก็ได้ค่ะพี่น้องเริ่มเป็นแล้วเห็นบ่ เฮาต้องคนตลอดเด้อพี่น้องเดี๋ยว เพิ่นจะ ไหม้เนาะ ค่ะ ตอนนี้ หมกหน่อไม้หนูขาวกะ รสชาติโอเคแล้วเด้อพี่น้องหนูขาวก็จังได้เอาไอ้ ข้าวเบื่อลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ เราต้องคนตลอดเด้อพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่หมกหน่อไม้ หนูขาวเน้นกระต่ายค่ะพี่น้องเน้นกระต่าย แล้วจังได๋เราก็จะใส่เห็ดค่ะพี่น้อง เราจะใส่เห็ดป่นลงไปพร้อมค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาเนาะ หนูขาวบ่ใส่เบิดค่ะหนูขาวจะไป ผัดใส่ไข่พร้อมค่ะพี่น้องเห็ดมันปูเหลืองค่ะ มากินนำกันนะคะ หมวดเอ น้องเท้าน้องอินเอิ้นเบิดแล้วค่ะพี่น้องอย่าน้อยใจเด้อผู้ใดที่เข้ามาแล้วบ่ได้เอิ้น หนูขาวกะ เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้องเฮาค่ะพี่น้อง นี่คือหมกหม้อของหนูขาวค่ะพี่น้อง บ่มีใบตองค่ะโอ้ยเสียดายบ่มีพริกโดดเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายบ่มีพริกโดด พริกเอาใส่ส้มตำเบิดแล้วหนูขาวก็เลย บ่ได้เอามาใส่เป็นพริกโดดค่ะมันเบิด ไม่เป็นไรค่ะ อาศัยว่ากินกระซ้ายเอาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูขาวใส่กระซ้ายอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกพ่อใหญ่ม่วนพี่น้อง พ่อหนูขาวมันมักแบบ เหนียวเหนียวสิล่ะพี่น้องใส่ข้าวเบื่อหลายๆค่ะ พูดถึงเขาจะว่าเป็นแกงเปื้อก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเปื้อก็เพิ่นกะ บ่แข็งปานนี้เนาะอันนี้ เขาเอิ้นหมกค่ะ แกงเปื้อก็จะเอิ้นได้คือกันพี่น้อง แต่ว่าก็ เขาเอิ้นเป็นหมกหม้อก็แล้วกันเนาะ ค่ะ ขอใส่น้ำปลาค่ะพี่น้องขอใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะ ตอนนี้เขาก็รอให้เห็ดเพิ่นสุกค่ะข้าวเบื่อเขาก็สุกได้เต็มที่แล้วค่ะพี่น้องเขามึงง่ายๆค่ะข้าวเบื่อสุก นี่ เผ็ดเด้อพี่น้องหนูขาวมักเผ็ด แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเพิ่นพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็เอิ้นพี่น้องมากินนำกันเบิดสุผู้ทุกคนเด้อค่ะ คลิปหนูขาวกะช่องหนูขาวกะ จะบ่ค่อยมีสาระปานใดค่ะพี่น้องตาม ชีวิตประจำวันของหนูขาวเนาะ นี่ เดี๋ยวเรารอให้เพิ่นสุกเต็มที่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง อยากมีผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะครบสูตรผักอีตู แล้วก็พริกโดดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใด มีเท่าใดก็ใส่เท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องคนต่างแดนค่ะ เป็นยังว่ามื้อนี้หนูขาวโชคดีค่ะเฮ็ดกับข้าวคุณครูบ่จ่มค่ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นเป็นหวัดค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นหวัดเพิ่นบ่ได้กินเนาะ <laughs> โชคดีไปค่ะมีดีมีเสียพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคแล้วล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นไปหาหมอมาเนาะ ก็ได้ยามากินค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวคุยฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเห็ดเหลืองเฮาค่ะพี่น้องเห็ด หมู่เพิ่นเอามาให้ค่ะ น้องรักเอามาให้ค่ะคนโคราชคือกันนี่ล่ะ เพิ่นเอามาให้เห็ดมันปูค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นเอาไอ้เห็ดไอ้มันปูดำเอามาให้นำพี่น้องแต่ว่าหนูขาวก็ผัดใส่ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ลงคลิปดอกพี่น้อง หนูขาวคิดว่าโอเคเบิดแล้วพี่น้องก็จะ ปิดไฟได้ป่ะนี่ เดี๋ยวขอซิม หนูขาวบ่ได้ใส่กะทิค่ะพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บแฮง หนูขาวมักเฮ็ดแบบลาวๆค่ะบ่ได้ใส่กะทิ มาเด้อบัดนี้มากินนำกันบัดนี้พี่น้อง จะปรุงแล้วเด้อบัดนี้ จะปรุงแล้วบัดนี้นี่ผักของเฮาค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเอิ้นอีกแล้ว เอิ้นจนจบคลิป ปิด ไฟค่ะ ตอนนี้หนูขาวปิดไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องหมกหม้อค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใส่ต้นหอมครับ ใบโหระพาแทนผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วค่ะ นี่พี่น้อง นี่ถ้ามากินนำกันค่ะถ้ามากินนำกันเด้อ พี่น้อง ฮ้อนห่วยๆ เลยพี่น้อง หมูเฮาเห็นบ่ เหนียวค่ะ ข้าวเบือ ถ้าเฮาใส่ข้าวเบือหลายก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ค่ะ เดี๋ยว Nookao กะจะรีวิวกินให้เบิ่งจักคำสองคำเนาะ เดี๋ยวคุยกันพี่น้อง คุยกัน แซ่บจั่งซี้เลยพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เนาะ คิดฮอดเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ คุยเลยค่ะ ข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บนัว นัวพี่น้องนัว หอมเห็ดพร้อมค่ะพี่น้อง หอมเห็ดมันปูเหลืองเนาะ นี่ค่ะ หมกหม้อค่ะพี่น้อง แซ่บ หมูสามชั้นค่ะ คุยคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะลาพี่น้องแล้วค่ะ เพราะว่าคลิป Nookao ยาวแล้วค่ะพี่น้อง คุณครูเพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ Nookao กะหาให้เพิ่นกินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ คำสุดท้ายเนาะ เต็มหม้อเลยพี่น้อง เอาถ้วยมาตักเอาเด้อ เอาถ้วยมาตักเอา แซ่บ เดี๋ยว Nookao ขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ เพราะว่าคลิปเฮายาวแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ครัวทันได้เมี้ยนเลย <laughs> ค่ะ พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะ ที่มักช่อง Nookao ค่ะ กะซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ Nookao แล้วกะอย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมนะพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้บ่ได้พลาดคลิปของ Nookao เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ซอยเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้อง ก่อนจากกัน Nookao กะขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย